สวัสดีครับผมเป็นพิธีกรรับเชิญนะครับ
ใครเชิญคะ
กลับแล้วครับผมครับ เอาอ่ะ
รอเล่น
ให้เหรอไม่ให้
ช่วยมาหากินหน่อย
เอาละฮะเดี๋ยวตอนนี้เราจะมีเกมให้คุณครูได้เล่นกันนะครับ
เกมอะไรคะ
เกมอะไรนะครับ
เกม
ใบ้คำครับ
อ้าวไม่ได้มาเตรียมด้วยกันเหรอ
อ๋อเป็นเกมใบ้คำครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเกมนี้เล่นยังไง ยัง เกมนี้เล่นไม่ยาก ใช่ อ่ะเล่นยัง
แล้วคนออฟรู้ได้ไงว่ามีเกมอะไรบ้างคุณรู้ได้ไง
ก็เกมแรกเป็นเกมใบ้คำครับผมรู้
โอเคครับ
เพราะว่าผมติดตาม Academy f a n t a s i a อยู่ตลอด 24 ชั่วโมง
เอาทีม
ไปไกลไปไกลไป
ทีมแดนสองคน อย่า
พอแล้ว
เดินหนีแก้เขินนะน่าเดินหนีแก้เขิน
หาป๋า
กินเป๊ปซี่แก้เขินนะกินเป๊ปซี่แก้เขิน
เดี๋ยวเชิญเอาทีมเดี๋ยวแอน แม็กแล้วก็พี่ทีจะเป็นแต่ละทีมนะคะ โอนให้ออกแล้วเดี๋ยวเอา
มาผม voice เอง
แม็กเป็น voice นะคะแอนเป็น dance
ค่ะ
acting นะคะ โอนให้ออกค่ะเดี๋ยวจะมีให้ออกมาก่อนอ่ะโอนให้ออก
น้อย